สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เราอยู่ใน Draconia Saga นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงอาชีพใหม่ที่จะเข้านะครับ ว่ากี่อาทิตย์มานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนใบเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะครับ หรือว่าใบเปลี่ยนคลาสนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอามาจากเซฟนอกเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหาสำหรับใบเปลี่ยนอาชีพเลยดีกว่านะครับ อันนี้อ้างอิงให้ดูเห็นปะเซฟนอกจะขายอยู่ที่ 3,800 นะครับผม ฉะนั้นคำถามที่มีคนบอกว่าขาย 13,000 นี่ว่าไม่น่าใช่แล้วนะ ถ้า 13,000 แปลว่าเซฟไทยหรือเปล่าอาจจะขึ้นราคาหรือเปล่า ทำยอดซะหน่อยช่วงนี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยก็คือว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยควรจะเติมแพ็คอะไร เพราะว่าใช้ถึง 3,800 ลุงใช่ไหมครับ มีแนะนำเลยครับ เติมแพ็คนี้เลย 7 วัน ก็อย่าลืมซื้อเครดิตครับ จะเหลือ 199 บาท แพ็คตรงนี้เนี่ยมันจะมีกล่องตรงนี้อยู่ที่เป็นลุงเห็นไหมเพื่อนๆสุ่ม 3 กล่องตรงนี้มันจะได้ประมาณพันกว่าๆดวงดีก็ 1,400 1,500 เพื่อนๆสุ่ม 3 วันก็ต้อง 4 วันดิต้อง 4 วันนะครับ เกิน 3,800 แค่นี้เองก็ได้แล้วเห็นไหม แล้วก็อีก 3 วันก็เก็บเพชรไปทำอย่างอื่นได้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เกิดไม่อยากเสียตังค์จริงๆใช่ไหมครับ ก็เป็นในส่วนการแลกเงินเลยครับ ก็เอาเงินโกเราไปแลกได้เลยนะครับ นี่ขายซื้อทองเลยครับ เอาไปแลกเลยครับ นี่ จัดไปประมาณนี้นะครับ แต่มีข่าวหลุดออกมาบอกว่าขายบัตร 12,000 13,000 หมีว่าแพงเกินไป ถ้าเกิดสมมติเขาไปปรับขายแพงงั้นนะโหหมีว่าบริษัทน่าเลือกเกินไปหรือเปล่าหมีว่า 3,800 กำลังดีนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าบัตรควรสัก 3,800 เท่าเซฟนอกก็ดีแล้ว เพราะว่า wizard กับธนูตอนนี้คือเขาไม่ทนแล้วไงมีเห็นเขาบ่นกันนะ wizard กับธนูแบบโอ้อยากเป็นอาชีพมากอยากจะเลิกแล้วเล่นไม่ไหวแล้วครับ ก็ เป็น นิมิตหมายที่ดีนะ ที่ wizard กับธนูจะได้แบบหลุดพ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเซฟนอกคนเล่น Dancer เยอะเหมือนเซฟไทยไหมต้องบอกว่าเซฟนอก Dancer น้อยนะ แต่ของเซฟไทยอันนี้งงมากครับว่า ทำไม Dancer มันฮิตฮอตฮิตจังอะไรขนาดนี้นะ ไม่หรอกเดี๋ยวหมีมองว่าเดี๋ยวพอซามูไรเข้ามาเสร็จอะคนน่าจะไปสัก 60% เลยครับ Dancer ไม่น่าจะเยอะมากแล้วประมาณนี้นะ ที่รู้ธนูกับ wizard น่าจะย้ายกันหมด เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกครับว่า อันนี้ข่าววงในนะเขาบอกว่าประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเกือบ 3 อาทิตย์ จะเข้านะ เดี๋ยวมีขออนุญาตเรียง 3 อาชีพที่จะเข้านะครับก็สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ30วันกับ90วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาทเหลือ285บาท แล้วก็ GVIP เหลือ540บาทเหลือ320บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด7วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ ในส่วนอาชีพแรกเลยคือซามูไรนี่เองนะครับ สุดหล่อสุดเท่หมีว่าถ้ามาหมีก็คงย้ายไปเล่นหมีเริ่มเบื่อ Lancer และอยากไปเล่นเท่ๆบ้างอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปในส่วนซามูไรแล้วก็เรียงต่อไป ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ ปืนก็จะเข้าต่อเลย ปืนก็โอ้โหปืนนี่บอกเลยว่าเก่งกว่าธนูเทียบไม่ติดเลยครับ ระยะไกลยิง skill ดีกว่าหมดเลย เพราะนั้นอย่างที่บอกคือธนูนี่เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับ ธนูไปเล่นซามูไรหรือปืนดีกว่า อันนี้มีแนะนำนะหรือว่าจะเอาระยะประชิดก็เอาเป็น Monk ก็ได้ เวลารีอาจจะต้องเปลี่ยนของทำสายสักนิดนึงนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเล่น Lancer มาหรือธนู เราย้ายเป็นซามูไรหรือว่าปืนมันก็เล่นได้เลยเพราะว่าเป็นสายกายภาพนะครับ ถ้าเกิดเป็นนักเวทอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะ แล้วก็ต่อไปต่อจากปืนคือ Monk นะครับ ตอนนี้มีอาชีพใหม่เซฟนอกเป็นนักดาบเวทมนต์ คิดจาก M Max Hack นะ ถ้าเกิดวิสารอได้ก็รอตอนนั้นเลยก็ได้ครับ เก่ง โอโคตรโคตร OP อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับมาที่หมีมารวบรวมบอกให้ฟังนะครับว่า spoil ให้เลยก็คือ2อาทิตย์มาแน่นอน ถ้า late หน่อยก็2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์เพราะซามูไรมาแน่นอน ก็สำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยที่เล่นธนูหรือนักเวทรู้สึกโอ้โหผมเล่นไม่ไหวแล้วครับพี่บีผมไม่ไหวแล้วครับโลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกินก็ อันนี้ก็บอกหาวิธีเพชร3,800แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาทำกันดู หาทองยังไงใช่ไหมหาทองก็ปั๊มเลยครับเนี่ยไอ้70แต่ว่ามาปั๊มตอนนี้คงไม่ทันแล้ว ต้องปั๊มแต่วันแรกหมีก็เตือนไปแล้วเห็นปะโอ้โหราคาวันแรกนะหมีบอกเลยครับว่า อาวุธ Lancer มันเท่าไหร่วะ โอ้หมีบอกเลยจำได้เลยวันแรกคนขายกัน120,000แม่งปั๊มกันชิบหายอ่ะรวยไปแล้วคนที่ทำอ่ะ เออนี่หมีไม่ได้ซื้ออาวุธเลยดีกว่า คือหมีแทบไม่ได้เล่นเลยครับพูดจริงๆนะแล้วอาจจะ ทำอีกไม่กี่คลิปแล้วหมีอาจจะต้องไปแล้วนะเกมนี้นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างเสียเวลาชีวิตมากนะที่หมีลองเล่นดูมันเสียเวลาชีวิตแบบ โอ้โหจังมันเสียเวลาชีวิตมากเกมนี้แล้วก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ มันเล่นแบบซ้ำๆซากๆเดิมๆมาหมีเบื่อนะแนวซ้ำๆซากๆอ่ะ อินเนี่ยแหละดีละมานี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวซามูไรครับอัพมาเดี๋ยวหมีก็คงมาทำคอนเทนต์ทำตามงานไปประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ใครรอซามูไรบ้างก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยใครเล่นธนูใครเล่นวิสารู้สึกโอ้โหผมทนไม่ไหวแล้วครับโลกนี้มันโหดผมอยากจะถือดาบเป็นซามูไรพเนจรบ้างก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่ามีใครรอ ปืนไหมมังไหมหรือว่ามีใครรอ มังมันก็คือคล้ายๆนักรบมังกรอะเท่ หรือว่ามีใครรอนักดาบเวทนักดาบเวทนี่มันเพิ่งเข้าเซฟนอกนะอีกนานแน่นอนนะครับประมาณนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนของหมีเล่นซามูไรแน่นอนครับเพราะว่ามันเท่อย่าลืมไปทำ costume ซามูไรด้วยนะครับ costume ซามูไรหมียังไม่ได้ทำเลยวะ โอ้ถ้าต้องใส่ชุดนี้จริงนะเล่นซามูไรอะบอกเลยโคตรหล่อเอ้ยแต่หมีบอกจริงซามูไรต้องตัวผู้ชาย เกาะตัวผู้หญิงไม่ค่อยเท่เลยอะเนี่ยดูดิ เนี่ย ตัวผู้หญิงเกาะตัวผู้หญิงชุดสวยกว่าผู้ชายหมดครับมีชุดซามูไรจะสู้ไม่ได้นะ ดูดิ มันถามว่ามันได้มันก็ก็เข้าใจนักรบซามูไรผู้หญิงไงแต่คือผู้ชายมันโคตรเท่ อันนี้ต้องยอมนะแฟชั่นของผู้ชายซามูไรอะโคตรเท่อันนี้ต้องยอมรับนะครับมันใส่เป็นเกาะเท่เลยประมาณนี้นะครับ ขอให้คนเล่นเกมมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ